เด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินปลาเผานำกัน เนี่ย
เพิ่นสิบ่เสีย
บรรยากาศ
เออมาแม่เลยมา
เอา มามาจ้าว่าจังสิเอามาโทรศัพท์ไปให้ใคร
เอาโทรศัพท์เจ้ามาแม่ เขาทายไล่เหรอไปส่งให้เฒ่าแก่ส่งไปเฒ่าแก่
นี่ บรรยากาศจ้ะทุกคนมาเด้อมาเด้ออยู่บ้านยายด่วนนี่ละ พ่อใหญ่น้องเพิ่นสูบป่าในหน้าเพิ่น นี่มาเผาบ้านยายด่วนกินตุ่มซุ่มกันพี่น้องหลังจากสงกรานต์บ่ได้ซุ่ม
ความกินนะ
อาก็ซื้อตัว
กันก็มาซุ่มกันสงกรานต์
โอ้ซื้อหยังเงินน้อยเอามาค่าโต เอามา
ค่าตัวไปเอามีไม่สิ
เอาไม่เสียค่าตัวอีกออกจากงาน
เออได้จ้างมากินแม่จักว่าเป็นจังได
ป้า
เราว่าเราได้บ่เต็มไง
อาจารย์สลับเพี้ยนกันเนาะ
ก็ดีคักแท้
เออเพี้ยนกัน
ทั้งได้กินทั้งได้ทั้งได้เงินทั้งได้กินเนาะ
เขาขาดเพี้ยนบ่ได้ เออ
แม่งอยู่กับนี่เลยป่ะเนี่ย
เออแป้งเพิ่นขาดเพื่อนบ่ได้
ทายคนนำทายคนนำ
เออก็ก็ ก็ดีนี่ล่ะมีอาเป็นเพื่อนหั่นน่ะไปใส่ไปกัน
อืม
อาก็มีไล่เพิ่น
อังคนางนี่บ่ไล่เพิ่น
เออซื้อเพิ่น บ่ต้องมาให้อันเอาลงอ้าว
แน่
สิว่า
<laughs>
แน่
เอา
อ้าวสิเป็นหยังเขาก็รู้อยู่ดอกว่า
เที่ยวกันอยู่ที่
เขาก็ซื้อให้กินด้วย
มันบ่แม่นงานขับรถมันสิไปยากอยู่สิกินก็ได้
สงกรานต์ก็ได้
มาเด้อจ้าว่าสิตัวเนาะ
ร่วมญาติร่วมญาติ
เพิ่นก็รู้กันอยู่ด้วยว่ากินเบียร์ติ โอ้ยเบียร์ก็บ่ขมขึ้นอัน
เบียร์หวานเนาะ
อันเพี้ยนแป้งว่าน่ะ
ไอ้นี่ของขวัญเหรอ
อีหลี
อืม
ทำไมใส่เกือบถูกทางดีแท้
มันกินง่ายเนาะเอาออดซื้อเอาออดไป
จักบ่ขมแม่กินลองเบิ่งแม่
ตาเลย
ซื้อร้านนี้มันบ่มันบ่ขม
เอาคือว่ามึง
ซิมลองเบิ่งแม่
ว่าอยู่
เอากรอบเด้อ
ก็เกี่ยวเขาอยู่
เกี่ยวเขา
เด้แม่นเดี๋ยวง่ายบ่เนาะบัดนี้ หมู่กินท่าอยู่นี่
เอารถไปส่งพ่อว่าสั่นโอ้เอารถไปไว้ว่าสั่น เอารถไปไว้แล้วเกี่ยวเขาเลยแหม ก็สิเกี่ยวข้องหนึงได้มันแล้วหรือตัว เออมื้ออื่นก็สิเกี่ยวข้อง ไปอันข้อข้องนั้นพ่อใหญ่รอสิเกี่ยวตาก
พอปลาเสร็จก็ย่างหมูต่อว่าพี่น้องว่านี่ สุดยอดขนาดเลยนะ
บ่เกี่ยวบอกว่าซั่น
เผาปลาเผาปลาบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาสิล่ะพี่น้อง
เอายาย
ถามเรียนๆเลยบอกเกี่ยวอยู่
ยังไม่กินมัน
น้ำกระบกแห้งขอดคลองนะพี่น้องเอ้ยห้วยหนองคลองบึงก็ได้ ส่วนทางบนก็เป็นทุ่งนา
คนหลังตาแต่มาปูนาง
นี่พี่น้องบรรยากาศตามทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆนี่ วิถีชีวิตคนบ้านๆคนอีสานเฮาเนาะพี่น้อง สูบปลา ก็พากันมาเผากิน ตุ่มซุ่มกันพี่น้องกันจ้าทุกคนบรรยากาศยามมื้อแลง เพื่อน เนี่ย ทงไฮ่ทงนา มาเด้อมากินนำกัน วิถีชีวิตคนบ้านบ้านอยู่ตามทุ่งนานี่แหละจ้าอยู่นวลก็อยู่สวน น้องเพิ่นก็มาอยู่นา
อีสานน่ะมันแรง
อีสานบ่แล้งเด้ออีสาน <laughs>
อีสานมันแรงอ่ะ
บ่บักกัน หน้าดำๆ
เขาใส่ใหญ่เอา
มันว่าอีสานนี่ ไปใช้เขาเอิ้นแต่คนกินข้าวหน้าอันแผ่นดินก็ไม่ไหวคนเดียวมันว่า
โคตรลง โคตรลงมานี่อีสานมีป่าฮอดป่า
เอาอะไร ตัดเสียงออกจังหน่อยเด้อ